วางไว้ก่อนนะวางไว้ก่อนดูน้ำสิโอ้ ยังก็คลอง โอเคยังไม่มีรถมีปัญหาอ้าวมีอยู่แล้วคันหนึ่งอะตอนนี้ตรงโน้น เป็นจังไดอีกแล้วนะครับเนี่ย คนอ่ะสวยสวยแล้วสวยแล้ว เป็นท้ายกันหรือเปล่า น่าจะ รอฟรีดิรอฟรีดิ รอฟรีเปล่า โอ้รอฟรีแล้ว สพกระทู้แป๊บนึงฮะ เพราะว่ามีรถติดอยู่บนเนินอีกแล้ววันนี้ เดี๋ยวโทรหาตำรวจแป๊บนึง
ครับโรงพยาบาลสมุทรดาณรงค์ศักดิ์รับสายครับ
ครับผมเอ่อพอดีมีรถกระบะติดอยู่บนบนเขาป่าตองอีกแล้วครับผมตรงทางขึ้นที่เครื่องไอ้สูบน้ำครับ
โอเคครับติดติดจุดตกลงขึ้นมาครับ
แก แกกลับขึ้นไปไม่ได้ครับ
โอเคโอเคได้ครับ
ครับผม โอเค
ขอบคุณครับ
ครับครับ
หนึ่งสี่
โทรไปหาสภ.กระทู้แล้ว โอ้ วางใช่ อ๋อติดอะไรวะเอาละโอเคเราโทรไปหาตำรวจเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอตำรวจมา แป๊บหนึ่ง น่าจะ นั่น เดี๋ยวรอตำรวจมานิดนึงเราจะไปโบกมันก็เดี๋ยว ถ้าผม ลงไปมันก็อันตรายอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่ารถมันหยุดหมดตรงนี้มันก็แบบว่าถ้าใครขับขึ้นไม่เป็นเนี่ยมันจะล้อฟรีเลยครับ ภาษาสิบล้อก็เรียกว่าตอนต่อเดี๋ยวรอพูดหนึ่งเดี๋ยวรอตำรวจมาแป๊บนึง ผมก็ไม่กล้าไปโบกหรอก เพราะว่ามันอันตรายจริงๆอ่ะตรงเนี้ย มันอันตรายจริงๆต้องขับช้าๆนะผมว่า เดี๋ยวมาดูกันหน่อยฮะ โอเค เดี๋ยว สิบล้อก็มารถบรรทุกก็กำลังลง ตรงนี้ก็ล้มกันบ่อยเหมือนกันนะมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็พยายามอย่าชิดในนะเพราะว่าด้านในเนี่ยมันเคยอยู่ครั้งหนึ่งครับ มันมีรถมาล้มตรงเนี้ยผมก็ชิดในมาเลย โอ้ดีว่าผมหลบทันนะถ้าหลบไม่ทันนี่ชนเต็มๆอ่ะตรงโค้งมุมอับตรงนั้น ตรงตรงนั้นอ่ะมันจะเนี่ยลงแบบนี้แล้วก็แบบนี้เลยมันจะ วุบลงไปเลยแล้วก็นั่นแหละอย่าชิดในเด็ดขาดครับตรงนั้น นี่ดูรถติดยาวมาเลยนี่ตรงนี้นี่ก็ คือรถก็จอดกลางเนินแล้วมันออกตัวลำบากถ้ารถมีคลัตช์ออกตัวลำบากมากครับ ก็ต้องมีฝีมือระดับนึงอ่ะแต่ถ้ารถเกียร์ออโต้โอเคไม่เป็นไร มันจะไหลขึ้นไป ตามภาษาของมันเลยตามภาษาเกียร์ออโต้ใส่ลมอีกแล้วครับ โอ้ยเมื่อตะกี้ตรงโน้นก็ เอ่อ รถมันขึ้นไม่ได้นะครับ พอมาตรงนี้โดนนี่ครับล้ม มันลื่นจริงนะตัวนี้ บอกเลย นี่ครับ โอ้โห เมื่อตะกี้ก็รถขึ้นไม่ได้บนเขา เราดูตอนนี้ครับมอเตอร์ไซค์ล้มอีกแล้วถนนเส้นนี้ลื่นจริงครับ โอ้ยสองวันพร้อมๆวันเดียวสองลายเลยวันนี้ โอ้โห นี่ดูได้กลิ่นแบบถ้าถ้ากล้องนี้สามารถอัดกลิ่นเข้าไปได้นี่จะได้กลิ่นคลัตช์ไหม้เยอะมากครับ แล้วครับอีกแล้วอีกแล้ว ล้อฟรีอีกแล้วแน่นอน โอ้ยหรือว่ารถตกเลยวะ ล้อฟรีหรือรถตกก็ไม่รู้นะ ไปดูใกล้ๆกันครับ อ๋อรถล้อฟรีครับรถล้อฟรี โอ้ นี่ครับ phuket ช่วงนี้นี่มี อะไรเซอร์ไพรส์ตลอดล่า ล้อฟรีมากครับล้อฟรีมาก ได้ยินเสียงเลย ก็คือคลิปก่อนนี่ผมได้ถ่ายไปแล้วนะ มีพี่ๆสายนักขับบอกว่าต้องออกตัวช้าๆแล้วก็ เร่งเครื่องเบาๆครับ โอ้ขึ้นได้เฉย อ๋อต้องขึ้นเลนนอก นี่ครับต้องไปเลนนอกแบบคันนี้ แล้วฝนตกแล้วมันเป็นทุกทีนะสายนี้ ฝนตกทีไรนี่จบจบทุกทีครับรถกระบะ ล้อฟรีกันตลอด นี่ดูรถติด อ๋อ ดู ก็ติดแบบนี้ตลอดครับถ้าฝนตก ผมว่าแล้วเชื่อว่าฝนมันต้อง พอฝนแรงมันต้องมี รถฟรีตรงนี้ เมื่อก่อนมันไม่ได้ถี่เท่า ช่วงนี้นะครับก่อนก่อนหน้านี้มันไม่ได้แบบเยอะไม่ได้เป็นบ่อยขนาดนี้เมื่อก่อนฝนตกก็ ไม่ได้ล้อฟรีครับแต่ว่า พอมาปีนี้แหละปีสองพันยี่สิบสองเนี่ย ล้อฟรีบ่อยมากพอฝนตกสิ ก็ ก็เป็นเลย